Book นะครับเป็นหนังสือแบบฝึกหัด โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือ หัวข้อที่ 2 คำสั่งบอกว่า sing along นะครับ sing แปลว่าร้องเพลงนะครับ along แปลว่าไปตาม เมื่อทั้งสองศัพท์มาใช้ด้วยกันนะครับ แปลว่าร้องตามนะครับนะ ให้ร้องตามเพลง บังเอิญคลิปนี้ไม่มีตัวอย่างเสียงนะครับนะไม่มีคลิปเสียงเปิดให้ฟัง แต่คุณครูจะแปลให้ฟังนะครับ ชื่อเพลงว่า I am ready I am ready นะครับ แปลว่าฉันเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ฉันพร้อมแล้ว พร้อมที่จะเรียน เนื้อเรื่องก็คือว่า well I'm ready I'm ready well เป็นคำอุทานนะครับ I'm ready เลยฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว I am happy I am at school today ฉันมีความสุขมาก ฉันอยู่ที่โรงเรียนวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นคอรัสนะครับตรงนี้ Teacher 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 คุณครู คุณครู คุณครูครับ คุณครูคะ I am ready to start ฉันพร้อมที่จะเริ่มเรียนแล้วนะครับ Teacher teacher give me lessons to make me smart คุณครูครับ คุณครูครับ โปรดสอนหนังสือนะครับให้กับฉันนะครับ give me lesson to make me smart เพื่อทำให้ฉันเป็นคนฉลาดขึ้น Teacher teacher I'm ready to learn คุณครูครับ คุณครูครับฉันพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะครับ Teacher teacher call me it's my turn คุณครูครับ คุณครูครับเรียกฉันได้เลย มันเป็นทีของฉัน เป็นตาของฉันแล้วที่จะเรียน Teacher teacher I'm ready to write คุณครูครับ คุณครูครับฉันพร้อมแล้วที่จะเขียน Teacher teacher can you see that I'm bright คุณครูครับ คุณครูครับเห็นไหมครับว่าหนูนั้นนะครับหนูนั้นเดี๋ยวนะครับคุณครูหัวดีนะครับนะ bright แปลว่าหัวดีเลยนะครับนะ bright แปลว่าสดใสนะครับ แปลว่าสดใส ดังนั้น I am bright ในที่นี้ก็คือฉันสดใสก็คือฉันหัวดีก็แล้วกันนะครับนะแล้วแต่สำนวนจะแปล ดังนั้นลูกๆอย่าเห็นว่านะครับนะสำนวนการแปลของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมเช่นคำว่า bright เป็นต้น ซึ่งถ้าใช้คู่กับสีนะครับนะ bright color ก็คือสีที่สดใสสีที่จ้าจ้าแสดแสดนะครับ แต่ถ้าใช้กับบุคคลบุคคลหัว bright ก็คือบุคคลฉลาดนั่นเอง เป็นเอาว่าคุณครูรีบจบเลยนะครับนะหน้าที่ 2 ไปเรียนกันต่อหน้าที่ 3 เลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.